แองเจิลเต็มเต็ม
แองเจิลเต็มๆเลยอ่ะรับไอศกรีมจากคอนเนโต้ไปชิมกันก่อนครับ
แองเจิลรู้สึกไงครับที่มีแต่คนเลือกแต่ Devil ฮะแต่ว่าอัดรูแองเจิลอย่างเดียวเลย เสียวครับ เสียวเดียว เอาเดี๋ยวขออีก3คนดีกว่า
แหม ขออีก3คนนี้จะแข่งอะไรครับพี่
เดาะบอลฮะ
เดาะบอลครับ ใครที่มีทักษะการเดาะบอล3คนพี่ขอ3คนลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลย3คนใครได้มากที่สุดเอาไปเลย อีกคนหนึ่งโอกาสสุดท้ายนะโอเคได้แล้ว
ขอสัก
เฮ้ย สี่ไหม
สี่ก็ได้
สี่ก็ได้นะโอเค
อันนี้เล่นไปแล้วไม่เหรอเนี่ย พี่ขอให้คนอื่นบ้างเมื่อกี้เราได้ไปแล้วนี่
โอเคดีไหมหรือยังไง
ไม่เป็นไรให้แล้วกัน
ให้เพราะว่าน้องมีความสามารถเราต้องวัดกันที่ความสามารถนะ
อันนี้เมื่อวานสี่คนนี้เมื่อวานมีใครขึ้นบ้างแล้วเนี่ย
ไม่รู้ครับ แต่ผม ยังไม่มีนะยังไม่มีนะโอเค
โอเค
คนแรกฮะ แหมลุ้นจริงๆเลยอ่ะลุ้นมากเลยอ่ะว่าแบบ
ไหน ผมขอ คนนี้ก่อนแล้วกัน
น้องขาสั้นขาน้องนี่สั้นไปป่ะ
ไม่เขาใส่เสื้อนอนมา
แล้วนอนมา
นี่ใส่ โอ้ยเซ็กซี่อ่ะก้มนิดนึงก้มนิดนึง
อยู่เซ็กซี่แอมโนอีกตึ๊ด เริ่มกันเลยดีกว่า
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรฮะ
ไอ้นะ แชมป์ โอเคแชมป์เอาสักกี่ร้อยทีวันนี้ โอ้พี่10ให้ผมถึงก่อน
ให้น้องเริ่มเลยดีกว่า
มา
เริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7เฮ้ย
เจ็ด
บอกให้ไม่เอา
หมอ
เฮ้ยน้อง
โอ้ตายแล้ว
ไป กด
นี่คงเกลียดเราเยอะ
ไปเกลียด ไม่ใช่นะ มาลงไปไม่เอานะ
เดี๋ยวเนี่ยคุณพรุ่งนี้ลงข่าวเด็กนักเรียนตีกันบอลกระแทกหัว หน้าซีคอน เมื่อกี้ได้7 ที7 ที
7 ทีนะ
นี่เรามานี่ก่อน อันนี้ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยน้อง เสื้อน้องนี่ห่มหรือใส่เนี่ย
เดี๋ยวนี้มันเป็นสไตล์
เอาเป็นสไตล์นะ
นะโอ้โหวิธีเดียวผมเลยเชิญนะ
ชื่อ เฮ้ยตรงกลางตรงกลางไว้ดีกว่าจะได้กล้องนี่
อันนี้คุณนี่
กล้องนี่
คุณวิธีเดียวผมเลย เดวิลนะ
โอ้โหเดี๋ยว ผู้ชายไม่ได้เลย
ล้วงเชื่อผมล้วงจริง
โอ้โห เห็นผู้ชายไม่ได้เลยแถมยังเก่งอีกนะ
โอ้โหเซ็กซี่
โอ้โห เก๋อ่ะ
ไม่ยัดด้วยอันนี้เล่นถูก
เก๋อ่ะ
ชายทะเลอ่ะ
ให้น้องเริ่มเลยดีกว่า
อันนี้เอาสักกี่พันดี เอา 8,000คุณว่านอนดูดีอ่ะ8,000เอาเลยลูก3
ขอแอเรียน้องๆหน่อย
3ไป ให้ใหม่อีกทีหนึ่ง3 4 5 6 7 8 9
9นะฮะ
9 ทีครับผมไป นี่ใช่ไหม ชื่ออะไร ชื่อ
อ่ะครับผม เริ่มเลยครับ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
คุณ
คะแนนสูงสุดอยู่ที่2ครับ
แป๊บนึงเมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนผมหลบกระสุนอะตอนแรกอย่างเงี้ยผม
ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่22ฮะสูงสุดอยู่ที่22เชิญเลยครับ
2 3 4 5 6 5นะครับ RTR ตัวเล็กมาเลย22มา ชื่อไอ้นั้นชื่น
อาชีพลงเลยไหมน้องคนนี้
แล้วทุกคนมารับไอติมได้ครับมา
มารับไอติมเลยดีกว่า เราได้รางวัลสุดท้ายแล้วนะฮะ
รางวัลสุดท้ายแล้วมาแจกไอติมคนละอันเดี๋ยวถ่ายรูปกับ Angel และ Devil เราก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราต้องเตะตัวหลบแล้วขึ้นมาแล้วล่ะคุณน้อง
ใช่ครับ ผมบอกได้เลยว่าใครอยากได้อย่างนี้เชิญที่บูธเราได้
บูธเราแบบมีเกมเยอะมาก
ใช่ฮะ
เพียงแต่เราไม่ให้เล่น
ให้เล่นครับให้เล่นครับยังไงก็ฝากเลยครับที่บูธเราเชิญไปได้ตลอดทั้งงานนี้เลย
บูธคอนเทนโต้
ใช่ครับ Devil Angel ของเรา
โอเคเลย
ใครเล่นไม่ได้ผมจะให้เต็มฟรีด้วยอ้าว
มา
เอางี้ดีกว่าเชิญเลยนะครับ